ว้าว อุ๊ย แอบน่ากลัวเนี่ย คุณลุง คุณลุง ลุงครับ ขอบคุณนะ เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นนี่ ฉันเดาว่าพวกเขาคงส่งเธอมา เพราะว่าไม่อยากเจอหน้าฉันใช่ไหมล่ะ เฮ้อ เธอไม่ต้องพูดอะไรหรอก แค่มองตาเธอฉันก็รู้แล้ว ฉันเข้าใจ เฮ้อ ฉันได้ยินเสียงเคาะประตูก่อนหน้านี้ นั่นก็เธอด้วยใช่ไหม เธออยากจะรู้เหรอว่าเกิดอะไรขึ้น เธอสงสัยขนาดนั้นเลยเหรอ สงสัยจนไม่ยอมให้คนที่บาดเจ็บอย่างฉันได้พักผ่อนเลยเหรอ เฮ้อ เขาว่าเราขี้เผือกอะ <laughs> ก็ได้ ถ้าเธออยากจะรู้ขนาดนั้น เดี๋ยวฉันเล่าทั้งหมดให้ฟังเอง พอฟังแล้ว เธอก็ไปเล่าให้คนอื่นๆฟังด้วยล่ะ ทุกคนจะได้ปล่อยให้ฉันได้อยู่คนเดียวบ้างสักที ตอนที่ฉันนอนไม่หลับ ฉันชอบเดินเข้าไปในป่า มันเงียบและมันช่วยให้ฉันรู้สึกสงบได้ แต่เมื่อเช้านี้ ฉันก็สังเกตเห็นว่ามีอะไรบางอย่างตามฉันมา ฉันเห็นรอยเท้า ไม่ว่าฉันจะเดินไปที่ไหน มันก็ตามอยู่ข้างหลังฉันตลอด ตอนแรกฉันก็คิดว่ามีคนแกล้งกัน แต่แล้วฉันก็เห็นว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันไม่เคยมีใครเข้ามาในป่าตอนเวลานี้เลย นอกจากฉัน และมันก็ไม่มีเหตุผลที่ใครจะทำแบบนี้ด้วย พวกคนในเมืองก็รู้ ว่ายังไงฉันก็ไม่กลัวหรอก ฉันน่ะขี้หงุดหงิดจะตาย และสุดท้ายฉันก็ทนไม่ไหว ฉันก็เลยเดินไปทั่วป่า และตะโกนเรียกให้มันออกมา และมันก็ออกมาจริงๆ เฮ้อ ฉันก็จำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ตอนที่ฉันตื่นขึ้นก็มีคนพาฉันกลับมาที่ในเมืองแล้ว นี่แหละ เรื่องราวทั้งหมดอะ ทีนี้ฉันจะขอให้เธอบอกฉันสักหน่อย ว่าพวกเขาได้ส่งคนเข้าไปตามหาไอ้สัตว์ประหลาดนั้นไหม เราต้องกำจัดมันตอนที่ยังมีโอกาส มันไม่ใช่มนุษย์ และมันก็น่าจะอันตรายมากด้วย ฉันหวังว่าฉันจะไม่เจอมันอีกตลอดทั้งชีวิตของฉัน เพราะไอ้สัตว์ประหลาดนั้น มัน มัน มันเหมือนกับภรรยาที่ตายไปของฉัน หืม คืออะไรอ่ะ ผีเหรอ หน้าตาแบบนั้นหมายความว่ายังไง อ๋อ เธอไม่เชื่อฉันละสิ เธอคิดว่าฉันบ้าไปแล้วนะสิ คิดว่าฉันเห็นแต่สิ่งที่อยากเห็นใช่ไหม ฉันรู้หรอกว่าทุกคนคิดว่ายังไง ฉันไม่น่าพูดอะไรเยอะเลย ออกไปซะ ไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือไง ออกไป อ๋อ เขาโยนบางอย่างใส่ฉันตอนที่ไล่ฉันออกมา ฉันได้หมอนหนึ่งใบ ฮะ เราได้หมอนมา พี่สาวร้าน พี่สาวร้านช็อปต้องอยากได้หมอนแน่ๆ หมอนไว้นอน โอ้ แต่เราก็ได้ข้อมูลมานะเนี่ย สรุปคือมีอะไรอยู่ในป่าจริงๆด้วย พี่สาวเราเอาหมอนมาให้แล้ว แล้ว เอาทางนี้ปอใช่ ไหนทางนี้ล่ะ นั่นหมอนเหรอ ดูงี่เง่าจัง อะไรก็เหอะ ฉันว่ามันน่าจะใช้ได้นะ ให้หมอนเธอไหม โอเค เยี่ยม เธอเอานี่ไปได้เลย อะไรน่ะเหรอ มันคือกระป๋องใส่หนอนน่ะ เป็นฉันคงไม่เปิดมันหรอกนะ ฉันได้กระป๋องใส่หนอน อี โอ้นี่ไง มันก็จะได้เป็นเหยื่อ เหยื่อเบ็ดตกปลา ว้าว ทีนี้คุณลุงคนนั้นก็จะตกปลาได้แล้ว ลุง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 เราเหยื่อมา เธอเอาหนอนพวกนั้นมาจากไหนน่ะ นี่แหละที่ฉันกำลังตามหา ให้กระป๋องใส่หนอนไหม เอาโลด ขอบคุณนะ รอแป๊บหนึ่งนะ เอานี่ไปสิ ฉันได้ปลาหนึ่งตัว ว้าว ปลา น้องเบล น้องเบลต้องอยากกินปลาแน่ๆปลาทูปลาทู แมว แมว เราเอาปลาทูมาให้ อ่า เย้เย้ น้องแมวตามเรามาปะเนี่ย แมวกินปลาแล้วเริ่มเดินตามฉันมา เย้ เฮ้ยน้องแมวตามเรามาแล้วน้องแมวไอ้แมวฮิฮิ เฮ้ยแต่น้องแมวมีปลอกคอต้องเป็นแมวของบ้านไหนแน่ๆเลย ไม่ใช่ อ๋อแต่แรกจะเอาน้องแมวมาคุยกับเด็กคนนี้ ให้น้องหายเหงา แต่แมวอยู่แถวนี้ก็น่าจะก็น่าจะอยู่บ้านของคนแถวนี้นะ ใช่เปล่า อย่าเอาแมวเข้ามาในนี้นะ เอา ฉัน ฉัน ฮัชชู อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ของบ้านนี้ เขาแพ้ขนแมว นายกอาจจะชอบแมวก็ได้นะ แล้วก็จะได้ให้บัตรผ่านทางเราแลกกับแมวหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ โอ้ หรือว่า หรือว่าคุณลุงเหงาๆบ้านนั้น อาจจะอยากได้แมวนะ ให้เป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้ อ้าว ไม่ เขาเขาไม่เปิดประตูให้เราแล้ว ช่วยเอาไอ้สิ่งนั้นออกไปจากที่นี่นะ มันกำลังทำพื้นเปื้อนอยู่ อ๋อ ไม่ค่อยมีคนต้อนรับน้องแมวเลย เศร้า ว่าไงอาร์ทิมิส เธอกำลัง แมว เฮเธอร์ นั่นแมว ใช่ใช่ ฉันเห็นละ ฉันอยากลูบหัวมันจังเลย แล้วแมวก็ถูกลูบหัว ฉันมีความสุขจัง เย้ มีคนชอบน้องแมวแล้ว อ่า เจ้าแมวที่น่ารักกลับมาอีกแล้ว ฉันต้องแข็งใจไว้ ฉันต้องรีบทำความสะอาดที่นี่ให้เสร็จจะได้ไปที่ร้านได้ เราต้องการน้ำยาถูพื้นเพิ่ม อาร์ทิมิสเพิ่งให้เธอไปไม่ใช่เหรอ มันไม่มีวันพอหรอกนะ ถ้างั้นบ้านแรกล่ะ ไหน เอ้า หายไปแล้ว โอ้เขาย้ายออกไปแล้วจริงๆด้วย โหโล่งเลย เศร้าเบย น้องหัวทองจะไม่เอาแมวจริงเหรอ โดโดโด พี่สาวหัวทอง เอ้ยไม่ใช่ พี่สาวร้านช็อปล่ะ อยากได้แมวเป้า พี่สาว นั่นแมวของเธอเหรอ ฉันไม่ได้ชอบแมวเท่าไหร่นะ แต่ฉันรู้จักใครบางคนที่ชอบมันมาก
ใคร ใครอยากได้ อ๋อ คนร้านนั้นนั่นเอง แม่เราจะชอบแมวไหมอะ เดี๋ยวลองเอาไปให้แม่เราดูสิ แม่เราแมวมา เราเลี้ยงแมวได้ไหมแม่ แม่เราขอเลี้ยงแมวหน่อย
เฮ้ นั่นแมวนี่ เลี้ยงมันไว้เถอะ
เย้
เราจะไม่เลี้ยงมันไว้
เอาพ่อ
อาร์ทิมิส เอามันไปคืนเจ้าของซะ เข้าใจไหม เธอว่าเราควรจะตั้งชื่อว่าอะไรดี ชื่อเลดทูล่ะ ดีไหม นั่นเป็นชื่อที่แย่มาก แมวมันไม่ได้สีแดงด้วยซ้ำ งั้นเธอจะตั้งชื่อว่าอะไรล่ะ ไอลูโรส ว้าว ฉันชอบนะ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ฉันให้เธอตั้งชื่อทุกอย่าง ถูกต้อง
แม่เราเนี่ยก็เป็นคนตลกดีนะ จะมาตั้งชื่อเลสสองได้ไง
ขอโทษนะเลส ฉันว่าเราเก็บแมวไว้ไม่ได้หรอก ไว้ครั้งหน้านะ
โอ้โห เราเลี้ยงแมวไม่ได้
หยุดพาสัตว์จรจัดเข้ามาในบ้านสักที ลูกก็รู้ว่าเราเลี้ยงไม่ได้ ไม่ได้หรอ ไม่ได้สิ นะ ไม่ ฉันสัญญาว่าจะดูแลมันเอง ไม่ จบเรื่องละ
แม่เรานี่เด็กน้อยจัง <laughs> แต่เราจะเอาขึ้นห้อง ว้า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  เราขอเอาขึ้นห้องแป๊บหนึ่ง ก่อนที่เราจะเอาไปคืนใครก็ไม่รู้ โอ้เรานอนกับน้องแมวได้ไหมเนี่ย
ฉันไม่เก็บที่นอนเพราะว่าฉันขี้เกียจเกินไป
เฮ้ย ไม่ได้ โคลินตื่นยัง โอ้ ดีก็นอนอย่างเดียว ฉันว่าไม่น่าใช่แมวของโคลินนะ โอ้ นี่ไงเรามีประวัติของทุกคน ไหนดูซิมีอะไรน่าสนใจ มีพ่อเรา แม่เรา แล้วก็มีโคลิน อ๋อ ฟิลิกก็คือคนที่ไม่ค่อยออกบ้านเอง เขาไม่ได้ชื่อคิตตี้ เขาคือฟิลิก อ๋อ หรือว่า หรือว่า คิตตี้ กำลังคิดว่าแมวใช่ของฟิลิกหรือเปล่าวะ เรา เราเจอคนเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย โอ้ เหลือเหลือคนหนึ่งที่ยังไม่เจอ ใครอะ หรือว่าจะเป็นแม่มดหรือเปล่าที่เขาพูดถึง เราว่าแมวต้องเป็นของคนนี้แน่ๆ ฟิลิก ใช่ ฟิลิก แมวเจ้าแม่นบอ
ฮ่า อยู่นี่นี่เอง เนเธอร์ ไปอยู่ไหนมา ฉันเป็นห่วงแทบแย่ ขอบคุณนะที่พาเขากลับมา รับนี่ไปสิ ฉันได้ figure แคทเกิล
ว้าว เราได้ตุ๊กตา เราได้ figure มา นี่ฉันว่านายกชอบชัวร์ จากที่มีของ figure เต็มห้อง นี่นายกเสร็จฉันได้แน่ ฉันต้องได้เข้าป่าแล้วล่ะ ฮ่าฮ่า เพราะว่าฉันมี figure ไหนขอดูหน้าตาหน่อย นี่ไงอู้ figure รูปแมว สาวแมว จริงๆนายกก็คือเป็นโอตาคุนี่เอง
มาอีกแล้วเหรอ เด็กน้อย ฉันไม่มีทาง เอ๊ะ พระเจ้า figure นั่น มัน มัน มันคือของ Limited Edition โอ้ เป็นรุ่นที่มีแค่ห้าสิบตัวเองนะ เฮ้ เฮ้ ฉันจะทำทุกอย่างที่เธอต้องการเลย
<laughs> เอาจริงมีนายกแบบนี้นี่อันตรายกับชีวิตนะเนี่ย
แต่ช่วยเอานั่นให้ฉันทีเถอะ ให้ figure ไหม ให้ก็ได้ ฉัน ฉัน ขอบคุณ ขอบคุณมากๆ อ้าฉันเหมือนจะตายเลยตอนนี้ โอเค ฉัน อ่ะ โอเค เธอ เธออยากเข้าไปในป่าใช่ไหม อ่ะ นี่เดี๋ยวฉันเขียนโน้ตให้ แล้วก็เอาไปให้เด็กที่ยืนอยู่ทางเข้าป่านะ ฉันได้โน้ตของนายกเทศมนตรีแล้ว
โอ้โห ได้มาจริงๆด้วย โอ้โหท่านนายกทำแบบนี้ไม่ไหวเลยนะ แย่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 แม่เราจะเข้าป่ากันละ
ป่านี่เข้าไม่ได้นะ ถ้าจะเข้าต้องมีบัตรผ่านจากนายกเทศมนตรีนะฮ่านั่นมันโน้ตจากนายกเทศมนตรีนี่ ขอฉันดูใกล้ๆได้ไหม ก็ดูถูกต้องนะ
โอ้โห
ฉันจะรออยู่นี่ ถ้ามีตัวอะไรจะกินเธอก็ตะโกนบอกฉันล่ะ
แล้วเราก็นี่หาเรื่องหาราว หาอันตรายให้กับตัวเองจริงนะ โอ้ เราเข้ามาในป่าแล้ว แต่ว่าเราเป็นไอ้หนูยอดนักสืบ เราจะ เราจะสืบทุกเรื่อง <laughs> อันนี้เราเดินไม่ได้แล้วนะ อู้ คนนี้เป่าแม่มด ที่เขาพูดถึงกัน ไหนทักทาย
<laughs> เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอมาทำอะไรที่นี่ล่ะ กำลังตามหาใครอยู่เหรอ เธอจะไม่เจอเขาที่นี่หรอก ถ้าอยากจะรู้ว่าอะไรดีสำหรับเธอ ก็หันหลังกลับไปตอนนี้จะดีกว่านะ ไม่เหรอ ก็เหมาะกับเธอดีนะ เธอจะใช้เรือของฉันข้ามแม่น้ำนี้ไปก็ได้ แต่ว่าฉันมีเรื่องอยากจะขอรบกวนเธอหน่อยนะ ช่วยผู้หญิงแปลกหน้าคนนี้ไหม
อืม ช่วยไหม เออเราเราช่วยแล้วกัน
เธอนี่ใจดีจริงๆ เรื่องก็คือ เธอเห็นสามอย่างที่อยู่ด้านหลังเธอไหม เธอต้องพาพวกมันข้ามแม่น้ำไปให้หมด แต่เรือของฉันพาไปได้แค่ทีละอย่าง ถ้าเธอปล่อยแมวไว้กับกระต่าย กระต่ายจะตาย แต่ถ้าเธอปล่อยกระต่ายไว้กับดอกไม้ กระต่ายก็จะกินมัน ถ้าเธอเอาของทั้งสามอย่างข้ามไปได้อย่างปลอดภัย ฉันจะให้รางวัลเธอ เริ่มได้เลย
เอ ถ้างั้นเราก็ต้องเอากระต่ายไป เพราะว่าถ้าเอากระต่ายไปมันไม่มีผลกับอะไร มา มานำกันเด้อ โอเค เย่เย่ไปกันกระต่ายน้อย ข้ามแม่น้ำกัน เอ้า แม่น้ำเท่านี้เองเหรอ <laughs> ฮ่าฮ่า เอ๊ะ แต่ว่า เดี๋ยวกันนะ ถ้าเราเอามาอีกฝั่งหนึ่ง มันก็จะเกิดผลตามที่แม่มดคนนั้นพูดหรือเปล่าวะ เอ้า อันนี้เดินได้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเรายัง เฮ้ย เราเรายังทำ quest ไม่เสร็จเลยอะ เฮ้ย เราเรามาที่ไหนเนี่ย
ออกมานะ ฉันไม่กัดหรอก ที่นี่ไม่มีอะไรสำหรับเธอ มันมีแต่ซากศพและเรื่องเศร้า กับเรื่องอื่นๆที่เธอคงไม่อยากคิดถึงมันหรอก กลับไปซะ มันยากมากเลยนะกว่าจะมาถึงที่นี่ได้ ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ จนกว่าเธอจะออกมา ฉันเตือนเธอแล้วนะ อาร์ทิมิส ฉันกำลังตามหาเธออยู่ ฉันรู้ เธอต้องคิดถึงฉันมากแน่ๆ ไม่ใช่เธอ ฮะ ฉันหมายถึงเธอน่ะ คุณสัตว์ประหลาด ฮะ เธอไม่จำเป็นต้องหน้าตาแบบนั้นหรอกนะ ฉันไม่ทำร้ายเธอหรอก ฉันรู้ว่าเธอคืออะไร นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ฉันมาที่นี่ ฉันก็คิดถึงน้องชายของฉันนะ แต่ว่า ตอนนี้คนที่ฉันอยากเจอก็คือเธอ ฮะ
อ๋อ หรือว่าสัตว์ประหลาดมันจะแปลงร่างเป็นคนที่เราอยากเจอได้ เพราะว่าคุณลุงที่อยู่ในกระท่อมหลังนั้นอ่ะ ก็เจอหน้า หน้าแฟนที่ตายไปแล้ว อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อย่าพูดเหลวไหลนะ คิดว่าฉันจะหลงกลกับหลุมพรางง่ายๆแบบนั้นเหรอ ฉันไม่ได้หลอกเธอนะ เธอน่าจะรู้ดีกว่าใคร ฉันไม่รู้นะว่าเธอทำยังไง แต่ว่าเธอดูข้างในจิตใจของผู้คนได้ใช่ไหมล่ะ งั้นก็ดูของฉันสิ ฉันไม่ได้โกหกนะ ฮะ ฉันน่ะอยากเจอเธอจะตาย คือฉันชอบสัตว์ประหลาดนะ ฉันคิดว่าพวกเขาเท่ดี มันก็เลยทำให้ฉันอยากจะเห็นตัวจริงเข้าสักวันหนึ่งอะ แต่พอฉันเริ่มคิด ฉันก็คิดได้ว่าคนที่เข้าใจคนอื่นดีอย่างเธอ จะเป็นคนเลวร้ายได้ยังไง และยิ่งฉันได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเธอ ฉันก็ยิ่งเข้าใจ เข้าใจเหรอ เธอจะไปเข้าใจได้ยังไง หลายอย่างเลยล่ะ ฉันตั้งแต่แรกอะ เธอคงจะเหงามากที่อยู่ที่นี่ และเธอคงจะหิวมาก แต่ก็เลือกที่จะกินกระต่าย เพราะว่าไม่อยากทำร้ายผู้คน ฉัน ฉันรู้ว่าเธอกลัวที่จะปรากฏตัวต่อหน้าผู้คน แต่ว่าฉันมีบ้านที่อบอุ่น แล้วก็มีอาหารเต็มไปหมดเลย และฉันมั่นใจว่าทุกคนต้องอยากเจอเธอแน่ๆ ดังนั้น จะไม่มากับฉันหรอ ฉัน เออ
อ๋อ
ทุกคนจะรับฉันได้จริงๆเหรอ แน่นอน แต่ว่าฉันน่ากลัว ดูเธอสิ เธอเป็นแค่เด็กนะ เธอไม่น่ากลัวเลยสำหรับฉัน แต่ผู้ชายคนนั้นบอกว่าฉันน่ากลัว น่ากลัวจนเขาต้องวิ่งหนี แล้วก็ตกลงไป ก็แค่คนคนเดียวน่ะ แล้วเขาก็ไม่ใช่คนที่เป็นมิตรสักเท่าไหร่นะ
<laughs> เออ อันนี้อะ เออ ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ใช่คน friendly เหมือนกัน <laughs>
แต่เขาไม่ใช่แค่คนเดียว ทุกคนก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันหมด ตอนที่ฉันกลัว ฉันจะมองดูเข้าไปในจิตใจของคน ฉันทำได้แค่แสดงให้พวกเขาเห็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเขา แต่ว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการจะรู้ พวกเขาไม่ได้อยากเห็นมัน ฉันก็ทำได้แค่ทำให้พวกเขารู้สึกเจ็บปวดถึงเรื่องที่ไม่อยากจะคิดถึงมันอีก นั่นไม่จริงนะ การที่เห็นเธอกลายเป็นน้องชายฉัน มันทำให้ฉันรู้สึกเจ็บบ้างอยู่ ฉันขอโทษ แต่ว่าฉันก็มีความสุขนะ ฉันดีใจที่ได้เจอหน้าเขาอีกครั้ง แม้จะแค่แป๊บเดียวก็ตาม เธอทำให้ฉันนึกได้ว่าเขาสำคัญมากแค่ไหนสำหรับฉัน ขอบคุณนะ แต่ฉันว่าต้องมีอีกหลายคนที่รู้สึกเหมือนกันกับฉันแน่ ฉันมั่นใจเลยล่ะ เราไปเจอกับพวกเขาด้วยกันได้นะ เธอจะว่ายังไงล่ะ เธอ เธอมันเป็นคนแปลกจริงๆ เธอคิดอย่างนั้นเหรอ ฉันหมายถึงในทางที่ดีน่ะ ฉันจะไปกับเธอ กลับบ้านกันเถอะ อืม
เฮ้ย ดีจังเลยอ่ะ อุ๊ยแต่แต่เรายังทำ quest กระต่ายกับแมวไม่เสร็จเลยอ่ะ อ๋อจบแล้ว โอ้แต่เนื้อเรื่องแบบดีมากเลยอ่ะเราเราไม่คิดว่าเนื้อเรื่องจะออกมาเป็นแนวนี้เลยอ่ะนึกว่าจะไปตามหาสัตว์ประหลาดแล้วก็แบบจัดการอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคือคือโคตรดีอ่ะ <laughs> น้ำตาเกือบไหล <laughs> คือมันดีนะที่แบบว่าที่มันมีใครเขาเรียกว่าไงอะมีใครชอบในแบบตัวตนของเราอะแบบชอบในสิ่งที่เราเป็นจริงๆอะถึงไอ้สิ่งที่เราเป็นมันจะมันอาจจะดูแบบประหลาดในสายตาคนอื่นอะอืมนี่เป็นอะไรที่ดีแบบดีมากเลยอะดีใจกับน้องสัตว์ประหลาดคนนั้นด้วย <laughs> ที่ได้เจอคนที่แบบคนที่เขาชอบตัวเองจริงๆอะอืมอันนี้ก็เป็นคนที่เราเจอ แต่น้องเราก็ไม่รู้ว่านะว่าน้องน้องเราหายไปไหนอะ แต่ว่าคงไม่ได้ถูกสัตว์ประหลาดกินหรอก เพราะว่าสัตว์ประหลาดอะคือกินแต่กระต่ายอย่างเดียว อืม นี่ไง อ๋อ ชื่อทีท ว้าว เป็นเพื่อนใหม่ของเราเอง แต่ว่าเราขอ เราขอไปแก้ puzzle หน่อยเถอะ เนี่ย ตรงเนี้ย ไม่แน่ เราเราเอามาจากฝั่งนู้น มันอาจจะไม่เป็นไรก็ได้มั้ง เอา อ๋อ กระต่ายโดนฆ่าตุยไปแล้ว เศร้าเลย อ๋อ ฝั่งแบบ นึกว่าสลับฝั่งกันก็ไม่ได้
เธออยากจะลองอีกครั้งไหม ฉันว่ากระต่ายก็อยากจะได้โอกาสที่สองเหมือนกัน แต่โชคร้ายหน่อยนะ ฉันทำให้สิ่งที่ตายไปแล้วฟื้นคืนมาไม่ได้ บางครั้งพวกเราก็ทำสิ่งที่ผิดพลาด โดยที่กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แม้ว่าเราอยากจะแก้มันขนาดไหนก็ตาม สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือเตรียมพร้อมรับผลของการกระทำนั้น เราก็เตรียมพร้อมที่จะให้อภัยตัวเองด้วยเช่นกัน แม้ว่าคนอื่นจะไม่ยกโทษให้เราก็ตาม
อ๋อ ก็คือหรือว่าจริงๆแล้ว ยังไงเราก็ไม่มีทาง ทำทำภารกิจนั้นได้สำเร็จ แต่ว่าเขา แม่มดเขาแค่อยากจะบอกเราว่า เออให้เตรียมรับความผิดพลาดไว้เฉยๆ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไอ้อย่างนั้นเราจะปิดคลิปแล้วกันนะ เพราะว่าจบไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เคลียร์อีเวนต์ได้แล้วล่ะ โอเค อืม ขอบคุณที่ติดตามนะ แล้วก็เจอกันใหม่ game หน้าจ้า บ๊ายบาย